หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอนพิชิตเนินสกายไลน์ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ไอ้มงสกปรกพระเจ้าสาปมึงลงนรกทำกูอีกแล้ว พันตรีโรเจอร์สบถดังลั่นด้วยความแค้นเคืองบ่อยครั้งที่นักบินมงภายใต้การฝึกสอนจากกองทัพอเมริกันสร้างความผิดพลาดให้เกิดขึ้น สปุกกี้เครื่องบินบรรทุก ซี สี่สิบเจ็ด เจ้าของฉายาดาโกต้าเคยเฟื่องฟูบูมสุดขีดเมื่อยุคสงครามโลกครั้งที่สองถูกดัดแปลงนำมาใช้เป็นเครื่องบินโจมตีทางอากาศติดอุปกรณ์ door gunner ทิ้งบอมบินลาดตระเวนถ่ายภาพทางอากาศหรือแม้แต่บินลำเลียงขนส่งสัมภาระก็ยังใช้การได้ดี เครื่องมือดีแต่คนใช้ไม่ดีนักบินมงตาขาวเกินไปถูกปตอยิงแค่สองสามชุดถึงกับหัวหดไม่กล้าโฉบต่ำเพื่อทิ้งโลหะสะท้อนสัญญาณเลเซอร์ พยายามทบทวนเหตุการณ์ยามกลางวันตอนเที่ยงเมื่อสายกระสุนปตอโชว์วาบจากทางพื้นดินยอดเนินสกายไลน์พุ่งเข้าหาลำตัวสปุกกี้อีกครั้ง เมเจอร์คอลลินคุณคิดว่าจุดที่ปตอสามกระบอกนั้นตั้งอยู่ใช่ศูนย์กลางเป้าหมายไหม ไม่ไม่ใช่ทั้งสามกระบอกอยู่ห่างกันวางตัวเป็นสามแฉกผมว่ามันยิงจากจุดริมของขอบบริเวณเป้าหมายมากกว่าแล้วศูนย์กลางเป้าหมายแล้วมันควรอยู่ตรงไหน เรากำหนดไม่ได้หรอกเมเจอร์โรเจอร์เพราะว่า วี ซี พวกนี้ต้องกระจายปตอไว้จนทั่วพื้นที่เนินแน่แม้แต่ห่างออกไปสัก สามถึงห้า กิโลเมตรในเขตยึดครองของมันผมก็ว่าต้องมี ถ้างั้นตอนที่เราตรวจสอบบริเวณทิ้งโลหะสัญญาณเรามองตรงๆก็ว่ามันตรงจุดความจริงมันอาจจะเป็นหน้าหรือหลังก็ได้สินะใช่ถูกต้องถ้าเราใช้จุดตรวจทางข้างอีกสักจุดหนึ่งเราต้องพบความผิดพลาดแน่อืมสเปโร่บอกว่าไปทางตะวันออกโอเคไอ้มงทิ้งตกหลังหมดเลยนี่ไงแนวในแผนที่ พันตรีคอลลินผู้ช่วยนายทหารยุทธการอธิบายพร้อมกับชี้แผนที่ประกอบการปฏิบัติการทางอากาศเป็นภารกิจที่มีเวลาน้อยมากเครื่องบินไม่เหมือนรถยนต์จึงจะถ่วงเวลาหรือจอดรถได้พันตรีโรเจอร์ตัดสินใจแก้ปัญหาทันที โอเคสเปโร่คุณข้ามปัญหาโลกแตกพวกนี้ไปก่อนดีกว่าเอาตามแผนที่ในมือคุณแล้วประสานกับไจแอนท์เดี๋ยวนี้เลยคุณทำได้ไหมก็ได้ถ้าคุณต้องการอย่างนั้นงั้นเริ่มเลยนะแซมสันโอเคเริ่มเลย เอฟ สี่ Phantom ฉากตัวเองออกสี่เครื่องไปสี่ทิศทางตามเทคนิคการบินเพื่อหลีกเลี่ยงการชนกันเองกลางอากาศผู้ฝูงติดต่อส่งข่าวกับนักบิน บี ห้าสิบสอง ขณะกำลังลอยลำลอยอยู่บนฟ้าเหนือระดับก้อนเมฆจนเป็นที่เข้าใจ นานราว สิบห้า วินาทีทั้งฝูงสี่เครื่องวกกลับเข้ามารวมตัวกันอีกครั้งเส้นทางบินมุ่งสู่ตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศตามภารกิจคุ้มกันการปฏิบัติการของป้อมบินยักษ์ บี ห้าสิบสอง มีเขี้ยวเล็บปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มิลลิเมตร สำหรับป้องกันตัว แต่ความใหญ่โตมโหฬารของลำตัวราวกับตึกทำให้มันอุยอาย ขาดความคล่องแคล่วในยุทธเวหา สู้ไม่ได้แม้แต่เฮลิคอปเตอร์ลำเล็กๆด้วยซ้ำ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยจึงต้องอาศัยเครื่องบินประเภท fighting อย่างตระกูล F ทำการคุ้มกันให้ ศัตรูตัวร้ายของ บี ห้าสิบสอง คือมิก ตระกูลต่างๆจากสนามบินฮานอย ซึ่งสามารถบินขึ้นได้ทุกเมื่อตามการแจ้งข่าวจากเรดาร์ จากฮานอย มิก ยี่สิบเอ็ด ใช้เวลาบินเพียง แปด นาที น้ำมันเต็มถังกับถังอะไหล่ใช้บินไปกลับ ปฏิบัติการได้ราวๆ ห้าสิบ นาที รัศมีตรวจการเรดาร์สนามบินฮานอยใกล้ถึงสนามบินอุดรหรือมากกว่านั้น มีหรือที่เวียดนามเหนือจะไม่รู้ถึงความเคลื่อนไหวครั้งนี้ เอฟ สี่ Phantom ต้องเตรียมสกัดตั้งแต่มิก ยี่สิบเอ็ด ยังไม่เข้าถึงเขตแดนลาวเวียดนามเหนือ มิกจะขึ้นหรือไม่ขึ้น แต่ภารกิจคุ้มกันจำเป็นต้องมีเสมอ เสียง เอฟ สี่ จางหายไม่นาน เสียงคำรามกระหึ่มของ บี ห้าสิบสอง เริ่มเข้าแทนที่จากระยะไกลทางฝั่งตะวันตกหลายสิบกิโลเมตร ผู้ฝูงสั่งเตรียมปรับเส้นแนวบินแล้วลดเพดานลงเหลือต่ำสุดสำหรับภารกิจ และพื้นที่ที่ไม่มีอาวุธต่อสู้อากาศยานประเภทจรวดพื้นสู่อากาศ ทั้งนี้เพื่อความแม่นยำและได้ผลสูงสุด นักรบฝ่ายขวาฝ่ายเดียวกันเงี่ยหูฟังด้วยใจระทึก ปฏิบัติการปูพรมแบบ บี ห้าสิบสอง ที่เคยได้ยินกิตติศัพท์เล่าขานถึงความรุนแรงหนักหน่วงมานั้น บัดนี้กำลังจะได้ประจักษ์แก่สายตาในเวลาอันไม่ช้า แม้ไม่บอกก็พอเดาออกว่าเป้าหมายของมันอยู่ที่ไหน อุดหูดีๆนะเว้ย แก้วหูแตกนะมึง ออกมาจากบังเกอร์ แรงอัดมันมาก บังเกอร์จะพังทับหัวมึง หลายๆคนส่งเสียงร้องตะโกนบอกกันด้วยความรู้สึกหวั่นๆในใจลึกๆ นึกถึงความพินาศที่แผ่กระจายเป็นพื้นที่วงกว้าง ระยะไกลจากภูเขาลูกหนึ่งไปถึงภูเขาอีกลูกหนึ่ง ป่าทั้งผืนราบพนาศูนย์เป็นหน้ากลอง แม้หญ้าสักกอไม้สักต้นก็ไม่เหลือ โถไอ้ปอดแหก มันบินข้ามหัวมึงไปแล้ว เนินสกายไลน์ห่างตั้งสิบห้ากิโล อำนาจระเบิดมาไม่ถึงที่นี่หรอก แนวทิ้งระเบิดไปข้างหน้า มันสาดไปทางโน้นไม่มาทางนี้หรอก คนไม่กลัวย่อมมีเหตุผลเสมอ หัวเราะขำพวกตาขาวไม่เข้าเรื่อง แล้วก็ระเห็จขึ้นไปยืนบนหลังคาบังเกอร์ หาความสูง เตรียมทัศนามหกรรมทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษยชาติ ครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน อย่างใจจดใจจ่อ ใจแอนจากแซมสัน จากใจแอนอีก สี่สิบ วินาที on target โอเคไหมตอนนี้ความสูงเท่าไหร่ แปดพัน ฟุต ทุกอย่างพร้อม คุณกำหนดเป้าหมายไว้ที่ไหน หนึ่งพันสองร้อย เมตร สองร้อยเจ็ดสิบ ดีกรี จากจุดโลหะสะท้อนใกล้สุด คุณกำหนดเป้าหมายในแผนที่ด้วยหรือเปล่า แน่นอน ผมใช้ทั้งสองอย่างประกอบกัน ลูกน้องคุณแย่มากนะแซมสัน ไม่ใช่ลูกน้องผมหรอกใจแอน ลูกน้องซารูนเขาต่างหาก ทิ้งบอมไฮฟองไม่เห็นยุ่งยากอย่างนี้เลย เฮ้ย คุณไม่บ่นได้ไหม เป้าหมายไฮฟองอ่ะมันใหญ่ไปร้อยๆตารางกิโลเมตร คุณทิ้งยังไงไงมันก็ต้องลง แต่เป้าหมายเนี่ยมันแค่ตารางกิโลเมตรเดียว คุณก็ต้องประณีตหน่อยสิ คงประณีตได้ไม่มากหรอกแซมสัน ง่ายๆผมต้องเหมาภูเขาสัก สามสี่ ลูก คิดเป็นพื้นที่ราวๆ หกถึงเจ็ด ตารางกิโลเมตร พอไหวไหม เอาเถอะ จะกว้างยาวแค่ไหนก็ได้ แต่ขอให้ศูนย์กลาง bomber ลงบนยอดเนินให้ได้ก็แล้วกัน โอเค เหลือเวลาอีกสามวินาที ฝากบอกซาลูนด้วย คราวหน้าคราวหลังฝึกลูกน้องดีๆหน่อย นักบินติดจะหงุดหงิดในความบกพร่องของนักบินม้งอยู่ไม่น้อยทำอะไรไม่ได้เลยหาเรื่องแขวะพันตรีคอลินและดูเหมือนว่าพันตรีโรเจอร์ก็พลอยโดนไปด้วยเพราะตัวเองก็มีส่วนรับผิดชอบอยู่เหมือนกัน ทั้งสองนายทหารฝ่ายยุทธการหัวเราะหึ่ๆในลำคอประสบการณ์ในการรบที่ผ่านมาคนละหลายๆปีทำให้เห็นเป็นเรื่องใหญ่ๆสำคัญสำคัญนั้นกลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปหมด ขอให้ได้พูดเถอะไอ้นักบินน่ะมือไม่ถึงจริงก็มักจะหาเรื่องโทษนั่นโทษนี่อยู่เรื่อยบ่นกันเองสองคนแล้วเหลียวมองเหล่าลูกน้องทหารอเมริกันที่เรียงรายอยู่สองฟากข้างทางเห็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มนั่งบ้างยืนบ้างตามแต่ความถนัดสายตาทุกคู่จ้องมองไปยังทิศทาง บี ห้าสิบสอง แล้วเย็บปากตัวเองเงียบสนิทแม้ไม่มีคำพูดใดๆหลุดจากปากก็พอจะรู้ว่าใจนั้นเต้นดังยิ่งกว่าเสียงกลอง สายตาเพ่งฝ่าความมืดขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่เห็นอะไรนอกจากหมู่ดาวระยิบระยับไกลโน้นแต่ก็ยังมองณตำแหน่งของเสียง เพียงวินาทีเดียวความดังของเสียงเครื่องยนต์จำนวนแปดเครื่องของแต่ละลำรวมทั้งสิ้นสามสิบสองเครื่องทั้งฝูงบินก็ดังกระหึ่มขึ้นเป็นเท่าตัวความรุนแรงเพิ่มขึ้นตามลำดับเมื่อป้อมบินยักษ์ลดความเร็วลงจนเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะสามารถลอยตัวเหินอยู่บนห้วงอากาศได้นาปาล์ม เอ็ม เค สอง จำนวนเครื่องละหนึ่งร้อยแปดลูกเต็มอัตราเบสิกโหลดหล่นไหลออกมาจากช่องใต้ท้องทยอยเรียงกันลงสู่พื้นเบื้องล่าง ป้อมบินยักษ์สองเครื่องนำหย่อนระเบิดลงก่อนเสียงคำรามสะท้อนกึกก้องไปทั่วขุนเขาพื้นดินสะเทือนเลื่อนลั่นใบไม้แห้งใบไม้แก่หล่นพลูร่างกายของคนเกิดอาการวูบวาบวูบวาบยามถูกอากาศเมื่อกระจายออกไปแล้วย้อนกลับอย่างรวดเร็วกระแทกเนื้อตัวลมหายใจติดขัดเสียงลมออกหูดังวิงวิงอื้ออึงฟังอะไรไม่ได้ยินไปชั่วครู่แสงไฟระยิบระยับเหมือนเกล็ดดาวส่องประกายสีส้มสดเจิดจรัสแจ่มใสในความมืดกินตากินใจจนบรรยายไม่ถูกว่านั่นคือภาพของอะไรกลุ่มควันลูกใหญ่สีเทานวลภายใต้แสงสว่างจากประกายระเบิดดาระดาษกระจายเรียงกันเป็นความยาวและความกว้างครอบคลุมภูเขาใหญ่ทั้งลูก เป้าหมายเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนินสกายไลน์ วี ซี มึงไม่รอดแน่ลูกน้องหลายคนตะโกนดังลั่นแข่งกับเสียงระเบิดดีดนิ้วเป่าปากวิววาวตามสไตล์ด้วยความสะใจพันตรีอเมริกันอัดบุหรี่ค่อนข้างแรงพร้อมกันในขณะที่สายตายังจับจ้องบริเวณทิ้งระเบิดยังไม่กระพริบ ป้อมบินยักษ์ชุดที่สองอีกสองลำเข้าถึงพิกัดบ้างนักบินกดปุ่มทิ้งบอมทันทีโดยมีกลุ่มไฟของชุดแรกเป็นเครื่องสังเกต เสียงกัมปนาทโกนจนาทไม่แพ้กันประกายไฟลักษณะเดิมทอดต่อจากขอบเขตของชุดแรกล้ำยาวไปหน้าสร้างรัศมีพื้นที่ถูกทำลายมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัว เฮ้มึงว่า วี ซี มันจะอยู่กันยังไงวะนะอยากรู้มึงไปถามเอาเองในนรกสิวะเพื่อนแบบนี้กูว่าแม้แต่มดก็อยู่ไม่ได้ว่ะว้าว bomber big giant พื้นที่นั้นบริเวณทหารอเมริกันเฝ้ามองมาหลายวันจึงมั่นใจว่านาปาล์มทุกลูกถูกย่อนลงจนทั่วทุกตารางนิ้วต่างส่งเสียงร้องเชียร์กันอุตลุด เมเจอร์คอลลินคุณแน่ใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ว่าการทิ้ง bomb คราวนี้ได้ผล เปอร์เซ็นต์มั่นใจหรือว่าเปอร์เซ็นต์ได้ผล ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละห้าสิบห้าสิบพอไหมอืม ผมไม่มีความเห็นไอ้ วี ซี นี่มันยิ่งกว่าปีศาจนะ ไม่ว่าอาวุธอะไรก็ bomb มันไม่ลง นอกจาก นอกจากอะไรเมเจอร์โรเจอร์ Little Boy Fat Man เฮ้ย คุณจะเล่นปรมาณูแบบนางาซากิฮิโรชิมาเลยเหรอ ผมคิดว่านั่นคือหนทางเดียวนะ เราต้องสลายเวียดนามเหนือทั้งประเทศมันให้ได้ มันถึงจะยอมแพ้แล้วขอเจรจาเลิกทำสงครามกับเรา ถ้างั้นเมเจอร์โรเจอร์คิดว่าการทิ้ง bomb ของ บี ห้าสิบสอง คราวนี้ไม่ได้ผลใช่ไหม ผมยังไม่มีคำตอบหรอก พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คงรู้เรื่อง คำพูดของพันตรีโรเจอร์กลายเป็นปริศนาที่พันตรีคอลลินต้องขบคิดอย่างหนัก ลูกน้องหลายคนที่อยู่ข้างๆได้ยินแล้วก็พลอยกังวลไปด้วย กำลังจะถามเอารายละเอียดในแนวความคิดอยู่เหมือนกัน พอดีเสียงเรียกทางวิทยุดังขัดจังหวะเสียก่อน แซมสันจากใจแอนโอเคใจแอนว่ามาเลย เป้าหมาย เป้าหมายใช่ไหม ไม่รู้ ผมยังตรวจสอบไม่ได้ มืดแบบนี้ดูไม่ออกหรอกว่ายอดเขายอดไหนเป็นยอดไหน ว่าแต่ทางคุณน่ะตรวจสอบจากแผนที่หรือยังว่าเป้าหมายหรือเปล่า แน่นอน เป้าหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ศูนย์กลาง bomber อยู่บนยอดเนินสกายไลน์พอดี งั้นโอเค พรุ่งนี้ผมจะพิสูจน์ให้คุณดูเอง คุณต้องบินกลับเลยใช่ไหม เฮ้แซมสันนี่พูดแปลกฮะ ถ้าไม่กลับแล้วผมจะอยู่ยังไง เวียงจันทร์ air base ให้ผมลงได้ไหมล่ะ โอเค แล้วพบกันใหม่นะแซมสัน